สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Overheat Gaming อีกครั้ง และวันนี้เราพามาดูงานนี่เลย Pokemon Thailand League Regional นะครับผม งานนี้มันมีของขายด้วยของโปเกมอนของอะไรมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักด้วย แล้วเดี๋ยวมันจะตัวงาน main เนี่ยมันจะเป็นงานแข่งการ์ด มันก็จะเป็นเกมการ์ดโปเกมอนมาไอ้นี่กัน เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ไปครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มครึ่งแล้ว ตอนนี้การแข่งขันรอบสุดท้ายอยู่ด้านในกำลังดำเนินไปอยู่ เราหนีออกมาด้านนอกเพราะว่าด้านในคนดูเยอะมากนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะจบแล้ว เดี๋ยวผมน่าจะขอตัวกลับก่อนแล้ว เพราะว่าไม่ไหวแล้ว อยู่ตั้งแต่ 10 โมง ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วคงต้องขอตัวไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวงานหน้า Overheat Gaming จะพาไปกับงานไหน หรือว่า จะไปรีวิวอะไร เดี๋ยวเราติดตามได้ที่เพจ Facebook ของ Overheat Gaming เลยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ